บาทหนึ่งแล้วก็ นำไปต้มเนาะทุกคนเนาะ
ตัวงู ตัวงู งูบ่รู้อะ
งูสิงทอง อืม เห็นแต่บะมอนกินเนาะวันนี้บะเปิดจัดการเองมัน
อืม สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็ น้องชายโทรหาว่าให้ไปเอาอันอาหารแซ่บเนาะ มาเฮ็ดกินว่ะ มันคาอยู่ในมองอยู่ในแง่งนั่นแหละ ตัวที่มันเรื่อยๆท้องมันสีทอง บ่าวเป้ยก็ไปจัดให้เพิ่นเลย กับเขาบ่กินเนาะแต่ว่าบ่าวเป้ยกินเบิดบ่สน ก็เลยเอามาจัดเลยมื้อนี้ทุกคน เดี๋ยวสิเป็นสิเป็นเมนูหยังมาเบิ่งนำกันเลยทุกคน
ก็อย่างนั้นอยู่แล้ว ถามมันก่อน
ตายแล้วบ่เลยบ่ตาย
ยัง
ยังบ่ตาย
หักคอมรถ
งูสิงทอง
ก็ ยอมเจ้าเลยเป็นทุกอย่าง
เอามีดน้ำปั่นดีกว่า
ยูทูบอีกแล้ว คูเปอร์สปอร์ตยูทูบเบอร์
กูยังจะกินมันอีก
อ่ะติดตามชมคลิปต่อไปเด้อ พื้นห้องหมออีกคลิปหนึ่ง อีกคลิปหนึ่งถ่ายอยู่ห้องหมอ
ปุ๊บปุ๊บมึงบอกเอาอันชื่อทำไมล่ะมโน โอ้โหยาว ว่าเป็นเม็ดโอ้ยใหญ่อีหลี
นะ
เม็ดป้ายมันเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งมันยาวนี่
งูสิงแซ่บเลย มาบ่ทันแล้วมึงตาย
ผมใจบาป ผัดเผ็ด มันมาเลย
นี่เนาะทุกคนอาหารเด็ดของเฮามันก็คือ แทนแทนแทน ก็คือว่าน้องชายโทรให้ไปเอาเนาะงูสิงทอง มันมันถือกันเรดาร์เขา เรดาร์เขาปาไว้อยู่พื้นมันเป็นของ แต่ว่าเขาบ่ได้กินเนาะแล้วเราเลยเอามาจัดซะ งูสิงทอง ตอนเอายังบ่ได้ตายเลย สิปาดมันออกก่อน อย่ามันคิว มา เอามา หลังจากนั้นเราก็สิเอามาเผาเนาะทุกคน เผาเอาเกล็ดมันออก กินบ่เฮ้ย
บ่
งูสิง งูสิงทองแซ่บสุดเด้อเฮ้ย หากสิได้กินเด้อยินแต่บ่าวมอนเว้าว่า ว่าจัดอยู่ในจำพวกอาหารชั้นเลิศเพิ่นว่าได้ เลิศส่ำใด มันสิเลิศแท้บ่ เมียบ่กินก็สิได้ชวน ชวนหมู่มากินเนาะ แขกรับเชิญเฮาสิเป็นไผเดี๋ยวถามมาเบิ่งนำกัน คนที่จะมากินงูนำเฮา
คือบ่ตัดทิ่มหัวมันค่ะ
เอาตัดก็จึงตัดติ
จะหน่อยกัดตีนค่ะ ผิดมันนะ
อืมบ่มีผิดงูสิงก็ก็ฮู้คือกัน มันก็สิบ่ฮู้ นี่เอาเกล็ดมันออกมาทุกคน อืมเกล็ดมัน เกล็ดงูหรือว่าคาบงูเนาะ อืมน่าจะอร่อยเว้ย น้ำลายตัวนั้น อ้าวก็สิขออภัยเนาะถ้าคนใดบ่ได้กินก็ ขออภัยนำหลายเนาะสำหรับคนที่บ่ได้กิน สำหรับคนใดที่กินก็อยากก็มากินนำเชฟเปอร์ก็ได้เด้อ โอ้จะได้กินง่ายๆเลย เอาก่อนก็ได้ครับ ว่าแล้วเราก็สิมา ล้างมันเนาะ ล้างเกลี้ยงตัดหัวมันออก ใส่มันก็เอาเปิดสิถิ่มเนาะทุกคน ใส่งูนี่ สิถิ่ม เพราะว่าบ่มักกินกินแต่ซี้นมัน หอมเว้ย หอมแบบเผานะ หนังเผานะทุกคน อืม นี่สำเร็จเอา ก็ต้องขออภัยเด้อนำคนที่บ่กินหั้นนะทุกคน ขออภัยนำคนที่บ่กิน บ่กินงู แต่ก็ มันคนที่บ่มักก็บ่กินเนาะหรือว่า เลื่อนผ่านก็ได้เด้อทุกคนเด้อ ถ้าใครบ่มักก็เลื่อนผ่าน ถ้าใครมักก็ เบิ่งต่อ เปิดสิตัดตัดไปสองท่อนก่อน ตัดเป็นสองท่อนก่อนเนาะทุกคน แล้วก็สิไป ตัดมัน ตัดมันเป็นเป็นขอบ พอดีจีกินหั้นนะ ในหม้อหนึ่งทุกคนเลย หรือว่าประมาณสองถ้วย สองถ้วยแกง แล้วก็ นำไปต้มเนาะทุกคนเนาะ มาเอาวัตถุดิบใส่ หัวสิงไค เพื่อความหอม หัวสิงไคนี่ก็เป็น สมุนไพรได หมอเลย ข่าน้ำเนาะ เห็ดแบบต้มซั่วนี่แหละทุกคนเลย ก็ใบขี้หูดเนาะทุกคน มะขาม เพื่อความสม มะขามน้ำ แล้วเราก็นำมาต้มเนาะทุกคน เออ น้ำน้ำมันพดจักหน่อยก่อน
ตัวนี้
เนาะทุกคน หลังจากน้ำพดแล้วเราก็สิได้เอางูสิงทองนี่มันต้มเนาะทุกคน ต้มก็สิบ่โดนดอกเพราะว่ามันยังบ่เฒ่าปานใด อืม น้ำเดือดแล้วก็งูลงไปต้ม
ต้ม
ต้มจนมัน
อัดไว้
เปื่อยมันสุกเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่ง
อ่า
ตอนมันนั่นเลยเนาะ
จนมันสุก
ตอนนี้ก็เพิ่นสิปรุง
ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายแป้งนัว
<laughs> ต้มงู งูหยังก็เฮ้ย
งูสิงคอง
งูสิงเหลืองงูสิงทอง
เขาใส่เกลือไปเลยเนาะเบื้องต้นเขาใส่เกลือไปแล้วหน่อยหนึ่ง
น้ำปลา ใส่เกลือหน่อยหนึ่งแล้วใส่น้ำปลาน้ำให้มันหอมว่ะ
เป็น ก็สิ
เออมัน เออมันหอมบ่
อืม
ชิมชิม จะใส่ข้าวน้ำบ่
อืม อืมแซ่บไปเลย กินน้ำข่อยเลยแซ่บไปเลยเฮ้ย
กินแล้วนะ
ใส่ใส่ข้าวยังข้าวเหนียวบ่ข้าวสารนี่บ่
ข้าวสารก็ได้
งูสิบ่เปื่อยบ่ซะเฮ้ย
เอา มันได้ละติ
อืม
งูน่ะได้แล้ว
อืม
บ่ใส่ก็ได้ ข้างขึ้นให้มันร้อนแล้วก็สิปรุงลงมามันเปื่อยได้ที่แล้ว
อ่า นะจัง นี่สุกเลย ปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วก็ จะมาใส่นั่นก่อนเนาะเฮ้ยเผ็ดเนาะ
ตักหัวสิไข่ของได้มันละ มาใส่ยางก่อน
เผ็ดพุ่น
โอเค
อืม
อือหือ ข้าวคั่ว
เฮ็ดแบบซั่วนะเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบต้มส้มเด้ เขาบ่มอนเฮ็ดแบบซั่วเออแบบต้มส้มเนาะ
อืม
เฮาก็เฮ็ดแบบ สองจังหวะเลยซั่วแบบจำแจ่ว
ใช่ ใบผักมีผักไง
ผักบัวผักกำเปแล้วก็ แพรว
ผักเพลว อือหือ ชิมมั้ง
อืม สุดยอดเลย
เอาถ้วยมาตักใส่
อืม
เอาถ้วยมาตักใส่
จากชั่วงูแล้วเฮาก็สิมาตำแจ่วกินกับเนาะ
ตำแจ่ว พับเปอร์
แจ่วแจ่ว น้ำปลาธรรมดาเนาะบ่ได้ใส่ปลาแดกตัวนี้
ใส่มะนาว แจ่วส้ม แล้วสากมา ใส่เกลือเป็นนัวน้ำปลาหนึ่งแล้ว
ครับผม
ใบผักบัวกับปิ้งให้มันหอม นี่
เห็นพานมอนกินหวานชื่นกินงู อยากรู้ว่าเห็นงูสิซื้อมากินอยู่ว่ะ ดีถึกจังหวะเลย
จะกินเชื่อเจิงเลย
อืม ขกน้อยได้เขาเอิ้น
จะเอิงในบ้านคอยเอิญนี่นะ
จะเอิง
จะเอิง
จะเอิงผมบ่เคยได้ยินจักเทื่อ
ผู้ไทยค่อยได้บอกจะเอิง คันแบบนี้นะเอิญจะเอิงได้คันเป็นคุกนะคุก คุกไปตัวใหญ่เอิญคุก
ผัวจะเอิงตำสิจักเอิง
ใส่มังนาว
ใช่มั้ย
ฮะ
ใช่มั้ย
เรื่องเขา
เห็นละ
นี่
เออ
ดึงดึงเข่าดึงเข่าในคุณ
อ่า
ใครเบิ่งดูให้ต้มอึ่งเอาเลยต้มอึ่งเลย ใครเบิ่งดูต้มวันนี้น่ะ
เดี๋ยวภาพก่อน
<laughs>
อืม
ใส่หมากน้ำ
ได้น้ำปลา
นี่
อืม แล้ว อืม
สูตรนี้แซ่บบ่
แซ่บ
มาตักเอาเลย อ๋อ ตัวงู ตัวงูงูไปเลยอ่ะ
หมูสิงทอง
งูสิงทอง
บาทเดียวจอด อือหือ
นี่ก็จ้ำแจ่ว
อื้อหือ โอเค อ่า
โอเค พร้อมรับประทานบัดนี้ไป แล้วแล้ว
มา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 ทุกคน เมียบอกกินน้ำงูเนี่ย
กินก่อน
กินคนเดียว
ป
อืม เห็นแต่บะมอนกินเนาะวันนี้บะเปิดจัดการเองมัน อืม มาเลย
อ๋อบอก
โอ้ยามผู้สาวหูกินงูบ่ บ่บ่ มามามาทุกคนนี่ แซ่บรสนึง
เบิ่งดู จิก
เนี่ย ชมเขาว่าแซ่บไปเลี้ยงงูสิงทอง อืม เนื้อมัน
อืม มีแจ่ว
อือหือ กระดูกมัน เอาบัดนี้ครับ บอเปอร์ก็สิขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะ กะจังได้กับขอฝากทุกคนเข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะฝากกดติดตามเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปเนาะทุกคน สบายดี